สวัสดีครับ ผมอีทนะครับ จากช่องอ๋อมซ่า camper van นะครับ เป็นนักรีวิว YouTuber ในสายรถบ้าน มีผู้ติดตามเกือบ สองแสน คน รีวิวรถบ้านมากว่า สี่ร้อย คันแล้วครับ เริ่มได้แล้วเว้ยคุณผู้ชม ที่พี่ทำมาทั้งหมดเนี้ยมาจากความรักและก็ความชอบของตัวเองจนมาได้เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งในวัย ห้าสิบหก ปี ก่อนหน้านี้ผมก็ทำสถานีวิทยุ ผมเป็นเจ้าของสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะ วี อาร์ for You Radio อยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ย เราเปิดสถานีวิทยุนี้มาประมาณ สิบห้า ปี หลังจากที่มันเริ่ม soft ลง drop ลง เราก็เลยมองว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราจะทำอะไร ตอนนี้กระแสอะไรมาก็คือดูแล้ว YouTube เห็นคนแล้วทำแล้วเขาประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะ แล้วเขาได้เงินด้วย นั่นแหละ เราก็ไปไปโฟกัสตรงนั้น พอดีกระแสของรถนอนรถบ้านเนี่ยกำลังมาพอดีเลย คือมันมานานแล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าไม่มีใครตีแผ่มันออกมาให้คนนู้นนี้นั่นรู้ว่าประเทศไทยก็ทำรถบ้านได้นะ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะทำตรงนี้ดู คลิปแรกที่ไปทำผมจำได้เลย ผมเอารถของตัวเองนี่แหละ ไปซื้อรถมาคันหนึ่งเก่าๆ แล้วก็มาให้ช่างเขาทำให้ เราก็ลองลองรีวิวรถเราดูจากที่คนดูเป็นพันเป็นหมื่น เริ่ม สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น โอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย หลายๆคนถามว่าอ๋อมซ่ามาจากอะไร หลายๆคนว่าอ๋อมซ่ามามาจากชื่อพี่อ๋อมใช่ไหม บอกไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้ชื่ออ๋อม อ๋อมนี่คือชื่อลูกสาว เราก็ใช้ชื่อนี้มาจับทางด้านทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องรถนอน โอ้โห เพิ่งรีวิวรถเสร็จครับ เป็นรถที่รีวิวค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ก็โอเคผ่านไปได้ดี
อุปกรณ์ใหญ่โตนี่ทำคนเดียวเลยใช่ไหม
คนเดียวทั้งหมดเลย ตั้งแต่ต้นยันจบเลยทุกอย่างครับ จุดที่ตั้งเนี่ยคือเราเห็นคนนู้นคนนี้ทำแล้วมันรู้สึกว่าเออเขาก็ทำเขาก็ทำได้แหละเสน่ห์ของการทำ YouTube มันอยู่ที่การตัดต่อ บางทีเราก็มานั่งคิดว่าเออเราก็ทำได้นี่หว่าอย่างเงี้ยเราก็ตัดได้นี่เราก็ทำได้นี่ แต่พอเรามาทำออกไปแล้วเนี่ยบางทีผลตอบรับมันมันไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจ บางทีก็ท้อเหมือนกัน เรามีความรู้สึกว่าเออเราเราต้องทำต่อต้องทำต้องทนเราอย่าไปเอาเงินเป็นที่ตั้งทำได้ไม่ได้ช่างหัวมันเดือนหนึ่งเราจะมีค่าใช้จ่ายในการพาลูกไปเที่ยวพาอะไรไปเที่ยวแล้วเราได้ผลตอบรับกลับมาเราก็น่าจะทำเราคิดว่าเราทำดีแล้วชอบแนวแบบนี้ชอบแบบนี้คนไม่ดูไม่เป็นไร ขอให้เราเราทำเก็บไว้ดูเป็นสตอรี่ของเราก็ได้ ตอนนั้นเราก็รายได้หลักๆเลยมาจากทางสถานีวิทยุ พอเราหยุดปุ๊บเนี่ยรายได้หลักเราเริ่มหาย ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะทำอะไรที่แบบว่าท่องเที่ยวไปแล้วได้เงิน ถึงมันก็ไม่เยอะมาก แต่มันก็ยังพออยู่ได้ในระดับหนึ่ง การที่เราจะเกษียณแบบไม่มีรายได้อะถ้าเกิดเป็นราชการเนี่ยเกษียณคุณยังมีบำเหน็จบำนาญกิน แต่ถ้าเกิดเป็นเอกชนเนี่ยถ้าเกิดเกษียณแล้วเนี่ยคุณจะเอารายได้มาจากที่ไหน ดังนั้น income เนี่ยมันจะต้องมีแล้ว คือทำงานที่เราชอบอ่ะแล้วถ้าเกิดเราชอบชอบการท่องเที่ยว แล้วเราเราคิดว่าเราไปเที่ยวแล้วเนี่ยเราจะต้องได้เงินจากการท่องเที่ยวยังไง ดังนั้นแหละก็ถือถือว่าเป็นการเกษียณของเราแล้ว
การได้ออกไปไปถ่ายอย่างเงี้ยมันทำให้พี่อีทเจออะไรบ้างคะ
อันดับแรกเลยนะเจอเพื่อนได้เพื่อนใหม่ๆขึ้นมานะครับบางทีคนที่เราไม่เคยรู้จักกับเขาพอเราเข้าไปได้รู้จักกับเขาเนี่ยเฮ้ยมันมันโอเคอ่ะเขาพูดไอเดียของเขาก็ดีนะบางทียังแอบเอาไอเดียของเขามาใช้เอานู่นนี่นั่นของเขามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา อายุไม่ใช่ปัญหาเลยคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าคุณยังมีไฟในการทำคุณก็สามารถที่จะออกไปทำได้เลยแต่หนึ่งอย่าเอาเงินมาเป็นตัวตั้งอย่าคิดว่าเอ้ยคุณจะมาหารายได้จากทางนี้โดยตรงเลยทำแล้วอย่าหายสำคัญที่สุดคืออย่าท้อ